ทราบว่าตัวเองป่วยตอน
อ่าตรวจเจอไวรัสตับอักเสบตอนที่ตั้งครรภ์อะ
ครับ
ค่ะประมาณห้าเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะแต่ทีนี้พอพอคลอดน้องเสร็จนี่คือหมอก็ให้ไปตรวจหลังคลอดค่ะ
อืม ครับ
ก็คุณหมอก็แจ้งบอกว่าเราติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ได้ไปรับการรักษา
อ่า
ก็คือปล่อยปล่อยมาจนจนกระทั่งแบบอ่าหลังโควิดนะคะรู้สึกว่าเราอืดท้องแน่นแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้เสียดหน้าอกจุกหน้าอกแค่ข้างขวาคือมันด้านซ้ายด้วยคือมันร้าวมาบางทีปวดหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
มันมันพอรู้สึกว่าเรากินอะไรเข้าไปแล้วอ่ะมันอืดท้องมันจุกมันแน่นแล้วก็มีเลอเปรี้ยวอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมามันก็จะเหนื่อยเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไปหาหมอประจำเลยตั้งแต่ ตรวจมาตลอดอะคือกรดไหลย้อนไปหาหมอก็คือกรดไหลย้อนคือไปประจำนี่หมอเห็นหน้าก็คือแบบ ไม่ต้องมาหาหมอตรวจแล้วมั้งคือรับยากลับบ้านก็คือด้วยอาการกรดไหลย้อนกระเพาะอะไรเงี้ยมันไม่หายสักทีจนกระทั่งเดือนอ่าสิงหาปีที่แล้วค่ะไปคือไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็แจ้งมาบอกว่าอ่าเราเจอเป็นไขมันค่ะเจอไขมันก่อน
ครับ อืม
ไขมันสูงสองร้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพอทีนี้ก็อ่าทานยาไขมันไปได้สักประมาณเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะหมอให้กลับไปตรวจอีกว่าไขมันมันลงไหมปรากฏว่าค่าตับขึ้นสูงมากค่ะเกือบสี่ร้อยหมอก็เลยให้สั่งงดงดงดยาไขมันนะคะแต่ทีเนี้ยช่วงที่หนูไม่ได้กินยาคือรู้สึกว่าอาการมันหนักขึ้นนะคะ
อืม อืม ครับ อ่า
คือแบบมันกระทบกับชีวิตประจำวันมากเลยเพราะว่าจะต้องตื่นแต่ตีสี่อ่ะต้องมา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 ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันแน่นหน้าอกมันหายใจไม่ออกคือมีอาการเหมือนโรคกระเพาะตลอดเลยอ่ะคือเป็นหนักมากจนได้แบบไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะคือจังหวะว่าช่วงนั้นอ่ะหนูเป็นหนักมากคือนอนไม่ได้กินไม่ได้คันตามเนื้อตามตัวแล้วก็
อืม อืม
คือหน้านี่คือจะคล้ำมาก
อืม
แล้วก็อ้วนขึ้นมากท้องบวมแล้วคือแบบมันจะแบบเจ็บมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอาการที่เริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นหลังจากทาน BetaLiv คืออะไรครับ
พอทานแล้วมันแค่สิบสามวันนะคะพอไปหาหมอเสร็จปุ๊บพอผลตรวจออกมาหมอเลยบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะเคสนี้ขอขอสุดท้ายได้ไหมแป๊บนึงนะเขาก็เลยเรียกไปตรวจแล้วก็คิดแล้วว่ามันต้องหนักแน่เลยไม่ใช่ฟังก่อนไปทำอะไรมาหนูก็บอกไม่ได้ไปทำอะไรมาทานยาปกติไหมไปทานอะไรมาไหมสมุนไพรหนูไม่ได้ทานค่ะแต่ทีนี้หนูก็เกือบจะหลุดปากพูดแต่หนูเคยโดนบอกหมอดูว่าอย่าไปทานอะไรนอกเหนือ
อ่า อืม ห้ามทานอ่า
หนูก็เลยไม่พูดหนูก็บอกเปล่าค่ะทีนี้หมอก็เอาแผ่นฟิล์มมาให้ดูหมอเขาบอกว่าจุดไม่มีแล้วคือมันหายไปได้ยังไงคือถ้าปกติเนี่ยตรวจเลือดออกมาตัวนี้คือมันน่าจะ
อืม
เข้าสู่ภาวะใช่ใช่ค่ะแต่ว่าต้องรออีกทีนึงก็ต้องไปเจาะเนื้อตับดูว่ามันเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายใช่ค่ะตอนนั้นหมอก็เลยบอกว่าให้ไปไปเอ็กซเรย์ใหม่ได้ไหม
น่าจะแย่กว่าเดิม อ๋อ อ่า
พอหนูเอ็กซเรย์ใหม่มา ก็คือไม่มีอะไรหมอบอกโอเคทีนี้ไม่ต้องมาหาหมอแล้วนะ
อืม
ค่าตับมันลงเยอะมากคือมันลงเกินครึ่งคือจากหมอว่าแค่ยี่สิบวันอะจริงๆค่าตับลงน่าจะไม่เกินสิบหรือยี่สิบใช่ค่ะแต่อันนี้หนูลงเกินครึ่งหนูเลยบอกว่า
อืม อืม อ่า
จริงเหรอหมออะไรเงี้ยคือแบบเรามีความรู้สึกว่าคำ เราพูดเราถามอะไรไม่ถูกแล้วอะ